สวัสดีครับผมประสิทธิ์เซลล์ฟอร์ดสุดคุ้มนะครับวันนี้ผมอยู่กับ XL Plus Sport อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วก็ชุดแต่งอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าชุดแต่งแบบเนี้ยที่ผมนำเสนอให้กับลูกค้าแล้วก็พร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าเนี่ยมีอะไรบ้างเชิญครับ ครับมาด้านหน้านะครับคันนี้จะเป็นชุดแต่ง F150 Spider นะครับ F150 ต่างกับ F150 Spider คือ F150 Spider จะเป็นกระจังหน้าใหญ่เลยนะครับ ตัวอักษรคำว่า FOD ก็สามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับ พร้อมไฟ LED 3 ดวงนะครับเป็นไฟสีส้มก็ได้นะครับ สีขาวก็ได้นะครับ ขยับมาด้านบนนะครับสกู๊ปฝากระโปรงหน้าใหญ่สีทูโทนเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้จะเป็นโลโก้รูปแรดนะครับ ขยับมาจะเป็นรุ่นไฟมัสแตงนะครับคันนี้ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมนะครับพร้อม ไฟเขาเรียก Green Eye นะครับ ก็คือ หลอดสีเขียว ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ มีไฟตัดหมอกหน้าเพิ่มเติมให้นะครับเดิมจะไม่มีไฟตัดหมอกหน้าคันนี้ก็เพิ่มเติมไฟตัดหมอก5ให้กับคุณลูกค้านะครับ เปลี่ยนแม็กให้กับคุณลูกค้านะครับเป็นแม็ก16นะครับยางทันคุก ยางสปอร์ตสวยๆเลยนะครับ ด้านข้างติดตั้งตัวสติกเกอร์ตกแต่งด้านข้างให้กับคุณลูกค้านะครับ มีการติดตั้ง เบ้ามือเปิดกันรอย กันสาดประตูราวหลังคาพร้อมเช่นเดียวกันนะครับ roll bar นะครับด้านท้ายจะเป็น Outlander นะครับ มีฝาปิดถังน้ำมันให้นะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ต ด้านท้ายมีติดตั้งกันชนท้ายเหล็กนะครับ พร้อมห่วงแดงนะครับ มีเบ้ามือเปิดกันรอย พร้อมครอบมือ สีดำนะครับ ดาบยาวสติ๊กเกอร์ตกแต่งด้านท้ายนะครับมีครอบไฟท้ายให้นะครับ เรามาดูด้านในนะครับ สำหรับด้านในคันนี้มีการเปลี่ยนเบาะหนังให้กับคุณลูกค้านะครับคุณลูกค้า request เลยนะครับเป็นต้องการเป็นเบาะครีมนะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับภายในห้องโดยสารแล้วก็ทำให้ห้องโดยสารไม่ดูมืดจนเกินไปนะครับพร้อมแผงข้างประตูนะครับ ก็ดูแล้วห้องโดยสารจะกว้างขึ้นนะครับ เป็นไงบ้างครับกับชุดแต่งที่ผมนำเสนอในวันนี้สนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์ฟอร์ดสุดคุ้ม 099-626-5262 หรือจะเป็น ID Line PRASIT 099-626-5262 ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้ม สนใจโทรหาผมได้เลยนะครับ ท้ายนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับวันนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ